ายดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
สบายดีสุขุสุคนเนาะพอๆกับส่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้องยามเช้าๆมื้อนี้
บ่ติดดอกกี่ร้อยส่ง
ลูกสาวกับ ผมกับบ่มัดโอ้ย อีลอยสิไปโรงเรียนอยู่มื้อนี้ ไปคือบ่แต่งโตว อ้าว ว่าซั่น มื้อนี้ก็สิพากันเข้าสวนพี่น้อง หาเก็บผัก หาเก็บผักไปทำเมนูแซ่บๆ บ่ฮู้ว่าสิมีผักหยังให้เก็บเนาะ
กล้วยหน่อยจะมาวนเขา
วนกับผู้คือเก่า เจดำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยปีนี้เพิ่นว่าปีหน้าพ้อกันใหม่หญ้าเอ้ยเพิ่นว่า ปีนี้เรียบร้อยเป็นทางการ
หญ้าเอ้ยบ่
เออหญ้าเอ้ยปีหน้าพ้อกันใหม่ ยังเหลือแต่ของเฮา
หญ้าเอ้ยปอกันอีก
หญ้าเอ้ยยังสิพ้อกันอีก
ไปทิ้งสลายกัน
ปุ๊บเข้ามาในสวน ที่ที่เห็นเป็นนาตาที่สุดก็คือต้น ถั่วแห่พี่น้องเอ๋ย
ถั่วแห้งข่อยอยาก
โอ้ย
ถั่วแห้งแล้วข่อยกินกับ
จากนั้นมันก็เป็นลูก แล้วก็สิเป็นมะกะทินบ้างแน่
อายนี่เนาะ
ดกกะเลียรอพูนน่ะโอ้ย
ไอ้หิวน่ะ เจาะเจาะเจาะ
อยากกินที่กับกินกับกินกิน
น้ำนองเฮากับปีนี้นะ อาจเต็มกว่าทุกปีที่เคยอัน ค้างน้ำพี่น้องเอ๋ย ปีนี้ค้างหลายที่สุด เท่าที่เคยค้างแบบว่า ฝนตกมาเท่าใดเฮารับบ่อั้นเลยนะ มีซำใดจัดเต็มหมด นี่แต่โอเค อันนี้ก็สิเป็นหัว สิงไข่ปลูกไว้ตั้งแต่ จกสะ
สีม่วงสีแดง
หัวขอใช่ไหมคันก้อมาก็เอามันก็บ่ได้แล้วเนาะ
<laughs> ก็มันก็ฮัก
เฮ้ย เฮ้ย
มาที่มาเก็บผักกันนี่แหละพี่น้องมีผัก ดอกแค่ ดอกแค่สีม่วง กินกับมักตุ้ง
ข้าวมันใจ
กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
สีดำ
รับแนวเฮาเห็น
<laughs> หักเอาล่ะบ่ มีจักกกอันนี้เลย กกเดียวนี้ เอาไปลวกกินกับป่นบ่ มามันก็กินได้เลย
ที่แล้ว
ได้มันจะเป็นเอาแล้วมันจะเป็นหยัง
เอาบ่
หมากมันก็กินได้หมด ดอกหมากจูมยอด กินได้หมด ดอกแค่สีม่วงเนาะ
ข้างล่างนั้นอะไร
ยังไง
เต็ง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 
คือว่าตอนก่อนหน้านี้มันเห็นนะคือว่าหลายเนาะ
มันมันมันอันนั้นนี่
อันนี้ก็สิเป็น หัวสิงไข่เทพ แม่นบ่เฮ้ย หัวสิงไข่เทพเนาะ นี่นะ
เออ
หัวสิงไข่เทพ เพิ่นเอาไปต้มกินแก้หวัดเพิ่นว่าดี
เบิ่งร้อยอย่าดึง เอา ผู้แม่ที่สองทางลูก
อยู่ต่ำๆก็บ่ต้องเอาไม้ให้ก่อดอกมันสิหักหมด มันสิได้เทื่อเดียว
หักกะหักดี เรามันเยอะแยะเป็นแบบนี้
โอ๊ย
เยอะแยะในใช้เบื้องต้นมันนี่จักสิรอดปีหน้าหรือบ่
มันเริ่มไหม
เนาะพี่น้องยังเอ้ย
มันเริ่มไหม
เบิ่มันคือ
ต้นมะม่วงว่ามันดิ
ง่าช่องง่าคือตายเลย
มาดิ้งต้นมะม่วงวะเนี่ย
โดย
ฟังมันจะมัน
บ่ต้นมะขาม
ต้นมะขาม
มันได้
เออ
ใบง่ายๆเห็นไหม
เบิ่งยับออกดูหน่อย
ไม่สิแทงหมอ
ใบง่ายๆเห็นได้ทางนั้นหน่อยดิ้งเห็นได้
โดย
ต้นมะม่วง
โอ้ยมันสิมาถึกลานอย่ามาลูกอย่ามา ปกเข้าหน้าคาเลยหายกากว่าเลย
ว้าเฮ้ย
ฮะ
เจ้าแม่นแท้
เข้าเลยบ่
คือขู่เรื่อง
สุดยอดพระเจ้าจอร์จ
คนมันคักเลย
คนมันโหด
ไม่โหดตรงนี้
อืม
มันแก่แล้วบ่จัก
เอาไปไปเอาอันนี้มันออกของมันคม
ให้มันบ่ขม เอาออกก่อนให้มันขมโอ้ยบ่กินนะกัน
เอาตัวนี้ออกเพราะมันคม
เออ
โอ้ย ทางกับรู้เรื่อง
เอาตัวนี้ออกเพราะมันขม
เบิ่งเลย งับออกของทางสิสู้ได้นี่
อืมได้
ไผสิไปส่งลอย เดี๋ยวมาไผสิไปส่งโรงเรียน บ่ ไผสิไปส่ง บ่ อ้าวคือบ่บอกป้าลุง แม่ติงสิไปส่ง ถามดูแม่ติงสิไปอยู่
ครูไปเกี่ยวเขา
ครูไปเกี่ยวข้าว เฮ้ยลอยบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้ เออ
มาลงนะแล้วทำดู
บ่ได้เข้าโรงเรียนครูไปเกี่ยวข้าว โอ้แดดแต่เช้าอีหลี แดดแต่เช้าแต่เช้า
มันเบิดเท่านี้เลย
คือว่าต้นทั้งผู้ก็มีบ่รู้แนวใด
บัวเพียงจะดำไป ซื้อเอาไปก่อน ซื้อ
กฐิน ไปเอาหมักบวบป้าบัดนี้ หมักบวบเจดำพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เที่ยงดอก เพิ่นค้นข้าวเมื่ออย่าไปขึ้นนะมันคาย ขึ้นรถอะ ให้ขึ้นบาทหนึงเร็วๆ ขึ้นตัวสูงนี่เออ นอนลงบัดนี้ เป็นอะไร
เออเออนอนลง
คักบ่ บ่ลอย
ฮะ
คักบ่
วัด
เขาเฮ็ดแนวใดเขาเฮ็ดแนวใด
ก็เห็น
ไปเลย ปานว่าอยากขึ้น หยัง อืม
หัวใจ
โดย หมักบัวพี่น้อง
นี่เป็นอะไรงามเลย
ใส่ สองหมากนี่
จักมันว่ามีสามหมา คิดดูสิ
เอาไปลวกก็ได้พี่น้องเอาไปแกงปิดเอาโลดต่ำๆก็ยังสิ
บ่เทียม
มันคือน้อยแท้
ใส่แกงที่ได้ขาดได้ใช่ไหม
น้อยนั่นนี่ได้ มีเท่านี้
แต่จริงของข่อยบ่ได้นะนะนะ
โดย แหมแคนขี่มันขี่
<laughs> มันใหญ่ เจ้าอยากได้คืนบ่
ไหนขึ้น
<laughs> อยากได้คืนก็เอาดูแล้ว
เอาไว้นี่
เอาบ่
ไปได้เอาไว้นี่
เอาไหนพี่น้อง
เอาไปเห็นยังลูก
หมากยาวยาว
ขี่
กำลังน้อยกำลังกำลังสิขึ้นใหญ่ เออหมากซ้ำน่ะเฮ้ยข่อยน่ะพอดี
อะไรไม่ใช่ผู้
มา เอาลูก เออหมากในนี่พอดีเมื่อกี้มันน้อยโพด
ไป
หมดบ่
อืม
มีอยู่สี่หมากอาจสิมีอยู่ดอกทางนั้นแต่มันหก
เห็น เดี๋ยวผู้อยู่เทิงผู้มึงสิก็
ไป เออตัวเทิงนะ สุดๆเลยพี่น้องอยู่ปลาย
เอาไปยังลูกแม่ลูกแทน
อืม
มาเพ่นบุกี้
จี้มันมาหาอย่างมันจะจี้
ขี่ อีร้อยใหญ่เลยสิขี่ได้บ่พอดีเลยเข้าเข้าไปพอดีมันออกบ่ได้มันขัด ห้อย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 โอ้ย <laughs> เธอเดียว ไปบอกให้อยู่สูงบ่เฮ้ย
บ่ให้อยู่สูง
<laughs> เธอเดียวเลย แช่อยู่ดอกหมักบวบยามนี้มันนั่น
เอา
หมักบวบน้ำหมอกหลักฐาน
เสือหลักฐาน
หลักฐานก็ทิ่มกับปลา หมดบ่
วัดป้าป้าป้าก่อนพี่เจ้าเข้าใช่ไหม
ไปพี่น้องก่อนจีดำสิมาเนาะอันนี้มาลัก
เพิ่นกำลังแก่เขาเมื่อบ้าน
แม่นเฮาก็เลยมาลักซะ นี่พี่น้องเขาเจ้าปั่นข้าว เฮือนเฮารับเต็มๆเลยคาย เพราะว่าเฮือนเฮาอยู่ลุ่มเขาเด้ก็บ่ว่าเพราะว่า ดินเขาเนาะ อิหยัง คายเต็มๆ
ใช่มันเป็นขี้พุ่นลูกละ
อืม ของตั้งบ่ถูกเฮ้ย ตั้งเฮือนบ่ถูกหม้อง <laughs> พี่คันเว้านะตั้งอยู่มันจังบ่ถูก เต็มๆอันนี้นะพอดีเลย นอนก็บ่ได้มื้อแลงลอยเอ๋ย ใส่ให้เบิ่งหน่อยเฮ้ย ผักน่ะ เออมีดอกแคกับ มะบวบปะ งามๆเลย
นี่ที่นอนอยู่บ่ได้เลยร้องลง
<laughs> อยู่สวนก็โดน
ใช่ขนม
โดนค่ายถล่มยับเลย
รับดากรับดากรับมวย ปากปากปากเต็มไปนอก
<laughs> นั่นนั่น หมอย่านเลย
แอนน้อง ยังยัง พยายามมาหา
ไปหาหยังไปหาหยังเพิ่นจะมาเข้ากล้องบ่
อืม
อยากมาเข้ากล้องอีก เพิ่นว่าสบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงแล้วนี่เนาะ แม่นบ่เอียง
แม่แดงมาแน่
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงมาว่า
มา อีตัวอะไรสื่อขนม
ไหน บ่ได้ขนมไหน
ป้าน่ะ
หนึ่งเหรอ
เบิ่งเขาเจ้าพี่น้อง
อีมันจะฉันบอกกิน
ปั่นข้าว ลงลง
ลอยเงี้ย
เบิ่งลงก่อนลงก่อน ลงก่อน ลาลาลา น้องเผือกก็มา อ่าโต น้องเผือกก็มา เผือกเผือก ไปแล้วพี่น้องขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ้อกันคลิปหน้าสบายดี